คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็พาทุนมา300เนาะ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในช่องสำรองนะครับผมทุกคนก็เล่นเป็นเวลา 3 ทุ่ม 12นะครับผม อ่ะโอเคเฮ้ยสายฟ้าเต็มนี่หว่านะครับทุกคนโอเคเปิดสายฟ้าก่อนดีกว่านะครับนะ <laughs> ไป let's go โอเคปึ๊บอุ้ย200 280นะครับผมทุกคนโอ้โหอย่างเจมนะครับนะ สูงสุดเลยน่าจะเป็นสูงสุดโอ้โหอย่างสุดสวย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 นะครับผมนะ <laughs> 280ก็พามา300ก็เป็น580โอ้โห เอาเรื่องนะครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับ ไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับไปขอใส่ไปเลยแล้วกันนะครับผมนะอ่ะ จะมาแบบโหดๆแล้วกันนะฮะคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสวยฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคไหลไหลไหล อย่าลืมนะฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อย <laughs> อ่ะโอเคสวยครับ โอ้ยจับก็ไป โอ้จับก็ไปโอเคครับผม โอ้โห <coughs> โอ้โหโอ้ต่อนี่หว่า <laughs> ดูไม่เห็นเมื่อกี้นึกว่าไม่ต่อนะครับผมนะ มาขอ free spin มาไม่เอ่ยจังหวะนี้นะครับผม โอ้ยบักปลอก <laughs> เกินไป สวยครับ อีหลุมจวบนะครับ <laughs> อีหลุม <laughs> อีหลุมจวบ <laughs> โอ้สวยครับแบบนี้ต้องอีหลวมจวบนะครับนะ <laughs> อ่ะโอเคถือว่าได้อยู่นะครับผม นี่ โอเค75นะจังหวะนี้ ต้องมาแบบเจียมๆไม่แหละนะผมว่านะ โอ้โหขอสวยๆหน่อยสักดอก <laughs> ขอสวยๆหน่อยสักดอกนะครับรู้สึกคันหัวเลยนะจังหวะนี้ โอ้โห รู้สึกว่าช่วงนี้วายมันจะมาช่อง2นะครับทุกคนนะ วายมันจะมาช่อง2แต่ว่ามันไม่ได้อะมันไม่คอมโบอะบ่อยนะ <laughs> ไปเร่งเครื่องเลย โมโห <laughs> รู้สึกนะครับนะลองสังเกตนะว่าวายมันจะมาช่อง2นะแต่ก็ไม่คอมโบ ก็คือไม่ได้อะ <laughs> เพื่ออะไรวะ บางทีมา2มาช่อง2ช่อง4นะแต่ไม่คอมโบโอ้โหโคตรจี๊ดโคตรจี๊ด นะครับ อ่ะโอเค ปรับเข้าไป โอ้โหไม่ค่อยต่อด้วยนะ free spin ก็เหมือนจะตึงนะครับไม่ค่อยมาเลย <laughs> ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเครู้เรื่องนะครับผมไม่ว่าเยอะเจ็บคอ <laughs> เหมือนจะเจ็บคอทุกคลิปนะครับผมนะอ่ะ เอาค้าง โอ้โหขอเจมๆสักดอก <laughs> โบนัสก็ได้นะครับผมจังหวะนี้เนาะ โอ้โห เหมือน มันกักยังไงไม่รู้นะครับมันไม่ค่อยสุดนะ โอ้โหหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเปิดสายฟ้ามา เกี่ยวไหม เกี่ยวกันไหมได้อะไรวะ เกี่ยวกันไหมทุกคนคิดว่าเกี่ยวกันไหมคอมเมนต์บอกหน่อยที่ว่าเปิดสายฟ้ามาแล้วก็เรามาต่อมันก็เลยจะตึงๆหรือเปล่าเกี่ยวไหม <laughs> โอ้โห อยู่เมื่อกี้500เท่าไหร่580เพราะว่าปามา300แล้วก็เปิดซอง เพราะว่าเปิดซองอีกไอ้ไม่ใช่เปิดซองดิไอ้เปิดสายฟ้าได้มา280ก็เป็น580 580ไม่ขยับเลยนะโอ้โอเคได้มาขยับบอกนี้แหละขยับแล้วเว้ยขยับแล้วเว้ยทุกคน <laughs> โอ้ยไม่ขยับเลยนะครับผมนะ500นิดๆอยู่ตั้งนานนะครับ500-600ตั้งนานเลยนะ อ่ะโอเคได้มา4 free spin เนาะ โอ้โหโอ้โหมารัวๆนะครับ เพื่อดูสิงโต โอเคได้โล่เต็มแผงนะครับผม <laughs> โอ้ยน้ำตาจะไหลนะครับ75นะครับผมนะโอ้ย บักออบเงยอ่ะโอเคได้มา800นะครับทุกคนก็ ไม่ไปต่อดีกว่านะครับเนาะเท่ากับได้มาโอ้โหใช้ได้อยู่ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนอ่ะบ๊ายบายครับผมอ่ะจุกรู